สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ detail คอจะเป็นคอ วี ค่ะ แล้วก็แต่งลูกไม้ให้ด้วยนะคะ ส่วนแขนจะเป็นแขนสั้นแต่งลูกไม้ค่ะ รุ่นนี้มีซับในให้ด้วยนะคะ ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้มีหลากหลายสีเลยที่ใส่อยู่เป็นสีชมพูแขนสั้นนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูแขนศอกค่ะ สีครีมแขนสั้นค่ะ สีครีมแขนศอกนะคะ สีฟ้าแขนสั้นค่ะ สีฟ้าแขนศอกค่ะ สีดำแขนสั้นค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีดำแขนศอกนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ